สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลามีรถราคาถูกคุณภาพดีมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับ เบิ้งเอาจอดเทอร์เลอร์อยู่นี่อีกแล้วนะครับ คันนี้สวยมากนะ Toyota Hilux Vigo Champ ตัว Prerunner Smart Cab เครื่องยนต์ 2.5 VN Turbo 144 แรงม้านะครับ คันนี้ปี 2012 นะ คันนี้ปี 2012 ราคาเบาๆเล้าใจ 200,000 กว่าบาทนะนี่ คันนี้นะ 200,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ มาดูมาชมนะ ใครที่กำลังหาอยู่นะครับ มาแล้ววีโก้แชมป์นะนี่เด้อ200,000 กว่าบาทนะครับ สวยมาก รีบมานะ อย่าลังเลอย่าคิดนานนะครับ <laughs> มาดูส่วนหน้านะ ฝากระโปรงเดิมมีจมูกเป็นตัวอินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนนะครับ กระจังหน้าเดิมเป็นโฉมหน้าแชมป์นะ ตัวนี้ปี 2012 ไฟหน้าเดิมกันชนหน้าเดิม เครื่องยนต์ 2.5 VN Turbo 144 แรงม้า ประหยัดน้ำมันทนทานนะครับ รถสวยพร้อมใช้งานเลย สีสันรอบคันสวยนะครับ นี่เครื่องช่วงล่างดี ยกสูงโรงงานแคปเปิดได้ขึ้นลงสะดวกสบายนะ ใครหาตัวนี้อยู่นะครับ สาวกวีโก้แชมป์นะ มาเลยรีบมาด้วย ขอเตือนขอย้ำนะรีบมานะ <laughs> หลายคนแล้วนะ ผมเตือนนะ ผมเตือนหลายคนมากนะก็นะครับรอนะครับ รอวันนั้นวันนี้นะครับ รถคงไม่ขายเร็วหรอกนะ อย่าคิดอย่างนั้นเด็ดขาด <laughs> นี่สภาพนี้เลยนะครับ สภาพนี้นะ 200,000 กว่าบาทได้วีโก้แชมป์นะครับ ตัวยกสูงนะ ยกสูงโรงงาน แคปเปิดได้เครื่องยนต์ 2.5 VN Turbo 144 แรงม้า ประหยัดน้ำมันทนทานเนี่ย ตัวนี้ผมบอกเลยนะ เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมนะครับ ใครหาตัวนี้รีบมาจริงๆนะ ผมเตือนผมย้ำเนี่ยนะครับ บางคนไม่เชื่อนะ โอ้ไม่จริงหรอกขี่ตัวว่าสันว่าเอานะครับ ถ้าไม่เชื่อนะก็รอดูนะครับ มา เดี๋ยวจะพาดูพาชมนะครับ รายละเอียดของรถกันนะงามอีหลีคันนี้ป๊อดนี่แม่วิโก้แชมป์นะครับอีพออีแม่ไข่นี่200,000 กว่าบาทนะเนี่ยนะครับรถพร้อมเลยนะ พร้อมใช้งานนะครับ มาต่อไปมาดูสภาพภายในนะ มาเบิ่งน้ำกันด้วยนี่นะครับ ดูเลยสภาพภายในนะเนี่ยเบาะคู่หน้าเป็นเบาะผ้านะครับ ของเดิมโรงงานดูลายผ้านะ ลายผ้าไม่มีริ้วรอย ขอบตะเข็บรอยเย็บเส้นได้เนี่ยอยู่เดิมคงสภาพนะครับ ไม่มีขาดไม่มีถลอกเบิ่งเอาดูพวงมาลัยนี่ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นตัว E นะเป็นรุ่นตัว E มีฟังก์ชันพวงมาลัยนะครับป๊อนี่ครบเลยฟังก์ชันพวงมาลัยนะครับเบรก ABS ดูเลขไมล์นะไมล์น้อยด้วยนี่เบิ่งเอาไมล์แท้ได้นี่เด้อ160,000นะ ไมล์แท้ๆ160,000ปี 2012 นะครับคอนโซลเดิมเพลงเพราะแอร์หนาว เบิ่งเอาโลดพูดนะงามอีหลีนะครับเกียร์ธรรมดา 5 สปีด หัวเกียร์เหลี่ยมมองมองอยู่พูดนะ <laughs> ไม่มีรอยขาดรอยถลอกนะครับ ดูพวงมาลัยอีกนะเนี่ยไม่มีริ้วรอยนะพวงมาลัยเนี่ยเบิ่งได้เนี่ยใสๆเลยนะพวงมาลัยเนี่ยใสๆเลขไมล์160,000เนี่ยไมล์แท้นะครับ ดูพวงมาลัยเอาก็รู้นะ ต่อไปมาดูส่วนนี้นะครับเนี่ยแผงประตู เนี่ยแผงประตูเดิมบุด้านข้างเป็นผ้าลายรังผึ้งกระจกไฟฟ้านะ เบาะแคปสวยมากนะครับเนี่ยเบาะแคปเป็นเบาะหนังนะพลาสติกตึงเป๊ะเลยยังไม่ถือกดากนะ <laughs> ยังไม่ถือกดากนั่งเนี่ยพนักพิงนะของเดิมโรงงานสวยมากฝ้าเพดานนะครับ ดูเลยนี่พูดนะฝ้าเพดานนะครับ สะอาดสวยงามไม่มีรอยนะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติหุ่งอึงตึง แจ้งจางปางอีพออีแม่ข่อยโอ้ยนะครับ ประตูแคปนะครับเนี่ยประตูแคปเดิมนะ ประตูแคปเดิมน็อตเดิมนะครับ อันนี้เรามีการเก็บสีให้นะ เก็บสีให้เรียบร้อย เราแจ้งรายงานข้อมูลนะครับ มาดูส่วนนี้ขอบประตูเม็ดอาร์คเดิมนี่นะครับ เม็ดอาร์คนะเม็ดอาร์คเดิมยังอยู่นะรอยเว้ารอยบากของเดิมยังอยู่นะครับนี่ อันนี้แจ้งรายงานข้อมูลนะครับ เบิ่งเอานี่ให้ดูกันอย่างนี้นะรถของเรานะครับ พร้อมใช้งานคันนี้บอกเลย เครื่องช่วงล่างดีมากด้วยนะครับ Vigo Champ ด้วยนี่เด้อปี 2012 ได้เครื่องยนต์ 2.5 VN Turbo 144 แรงม้านะ มาต่อไปมาดูส่วนนี้ห้องเครื่องนะครับ ส่วนหัวใจสำคัญเลยนี่พูดอ่ะปาดโทปาดโทปาดเครื่องแหมใสกิ๊กใสกิ๊กนะครับ เบิ่งเอารถนี่ มาดูเครื่องนะครับนี่เครื่องยนต์นะเครื่องยนต์ดีเซลเครื่องยนต์ 2.5 VN Turbo 144 แรงม้า ประหยัดน้ำมันทนทาน ผมบอกเลยตัวนี้รุ่นนี้ของ Vigo นะครับ ดูสภาพเครื่องนะ นี่ป๊านี่ไหม แห้งๆนะครับ ไม่มีซึมไม่มีเยิ้มสีแต้มสีมาร์กนี่ยังอยู่นะ อยู่เดิมคงสภาพอีหลีเนี่ย ฟองน้ำเนี่ยยังมีนะ ฟองน้ำเนี่ยนะเป็นอะไรที่ขาดหลุดง่ายมาก แต่ยังอยู่เดิมคงสภาพเบิ้งเอารถนี่ ดูสีแต้มสีมาร์กพวกนี้นะ จุดเล็ก ๆ น้อยๆเนี่ยยังอยู่เดิมนะ อยู่ครบหมดเลยนะครับ ไม่มีรอยซึมรอยเยิ้มของคราบน้ำมันอีหลี สวยคันนี้บอกเลยรถสวยนะครับ เครื่องช่วงล่างดีอ่ะมาดูคานหน้านะ นี่คานหน้าวีโก้ให้สังเกตเลย ผมจะพาดูพาชมตลอดนะ ต้องใหญ่เมืองเกิ้งนะ เลขคานหน้าเนี่ยนะครับ ต้องใหญ่เมืองเกิ้งเนี่ยดูเลยนะครับเม็ดอาร์ค2จุดนี้ของเดิมนะครับ ดูคานหน้าขวาตาไก่ใสๆเบิ้งไม่มีริ้วรอยเลยเนี่ย ตาไก่ฝั่งขวาตัว R นะครับพูดนะคมกิ๊บนะ ตัว R เดิมคมกิ๊บเลยนะครับป๊าดนี่ไหมหม้อน้ำนะครับ อันนี้เราแจ้งนิดนึงรายงานข้อมูลนะ เจ้าของเดิมเปลี่ยนมาแล้วตามอายุนะหม้อน้ำเป็นพลาสติกนะครับ คันนี้เปลี่ยนมาแล้วตามอายุการใช้งานให้ใช้งานได้อีกนานเลยยาวๆนะครับ ตัวนี้นะครับคานหน้าซ้าย อันนี้จะมีการเก็บสีมานะตาไก่เนี่ยมีการเก็บสีมาเพื่อความสวยงามนะครับ แต่ตัว L เดิมนะเนี่ยตัว L ของเดิมโรงงานคมกิฟเลย มีอยู่เดิมคงสภาพนะครับ แก้มซ้ายเดิมเพจเดิมนี่เบิ่งเอานะครับ คันนี้นะเพจเดิมเครื่องยนต์ 2.5 นะนี่เครื่องยนต์ 2.5 VN Turbo 144 แรงม้า ปี 2012 นะนี่ 12 แท้เลยโฉมหน้าแชมป์นะครับ ซุ้มซอกเดิมนะมาดูน็อต น็อตฝากระโปรงนะครับเนี่ยน็อตเดิมฝาเดิมแต่ถอดเก็บสีนะเราแจ้งรายงานข้อมูลนะครับน็อตเดิมฝาเดิมถอดเก็บสีเพื่อความสวยงามเท่านั้นนะนี่นะครับฝากระโปรงเดิมโรงงานตาไก่เนี่ยดูเลยนะตาไก่แผ่นเหรียญบาทใสๆสติ๊กเกอร์เดิมขอบตะเข็บเดิมนะครับเม็ดอาร์คเดิมคมๆเลยนะนี่ดูเลยนะครับเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดนะครับตรงนี้สำคัญเนี่ยเดิมไม่เดิมให้ดูตรงนี้นะฝาเดิมโรงงานเนี่ยเดิมไม่เดิมให้ดูตรงนี้โลโก้ยี่ห้อโตโยต้านะครับเนี่ยมีอยู่คงสภาพนะ ดูขอบตะเข็บนะครับน็อตนะน็อตเดิมฝาเดิมย้ำนะน็อตเดิมฝาเดิมแต่ถอดเก็บสีนะครับแจ้งรายงานข้อมูลแก้มขวาเดิมปั๊มเบรก ABS มีให้พร้อมเลยคันนี้สวยจริงๆนะครับ พร้อมใช้งานนะครับคันนี้ประหยัดน้ำมันทนทานแน่นอนวีโก้แชมป์ได้เนี่ยตัวยกสูงเครื่องยนต์ 2.5 VN Turbo นะครับ ติดเครื่องโชว์ด้วยพว้าน่ะป้าโถ นี่ไหม โอ้ มาดูมาชมมาฟังนะครับฟังเอาปะเนี่ยพูดอ่ะ นี่ติดเครื่องแล้วนะเครื่องโคตรเงียบโอ้นิ่งๆเลยเครื่องนิ่งๆนะครับไม่มีเคกไม่มีสั่นนะมาดู ตรวจสอบเครื่องยนต์เนี่ยมาดูตัวนี้นะครับเบิ้งเอาดึงแส้ขึ้นมานะแส้วัดแรงดันวัดระดับน้ำมันเครื่องนะครับดูเลยไม่มีควันไม่มีไอน้ำมันไม่มีกระเด็นรับประกันการันตีเครื่องดีมากคันนี้นะเครื่องช่วงล่างดีสีสันสวยงามนะครับรถพร้อมใช้งานราคา 200,000 กว่าบาทเนี่ย 200,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับป๊านี่ไหม ราคานี้สภาพนี้คุ้มผมบอกเลยคุ้มมากนะครับได้วีโก้แชมป์นะยกสูงโรงงานแคปเปิดได้ได้เครื่องยนต์ 2.5 ได้เครื่อง VN อีกต่างหากนะอ่ะต่อไปมาดูส่วนนี้เนี่ยรถกระบะนะครับผมพาดูตลอดเนี่ยเบิ่งเอาส่องเข้าไปเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมกระบะเดิมไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนแน่นอนนะครับสบายใจหายห่วงงานสีเราเก็บให้นะเราเก็บสีให้อันนี้เพื่อความสวยงามนะครับให้รถดูเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยสวยงามดู มืดไหมเดี๋ยวส่องไฟนิดนึงอ่ะนะครับเดี๋ยวส่องไฟช่วยหน่อยนี่เบิ้งเอาเด้อพวกอ่ะ เบิ้งนี่ไหมนะครับเลขแชสซีคมๆนะเลขแชสซีเดิมคมกิ๊บเลยนะครับ แชสซีสวยนะแชสซีเดิมสวยไม่มีดามไม่มีต่อไม่มีผุไม่มีก่อนแน่นอนนะครับนี่ให้เบิ้งยังสี่เด้อเบิ้งเนี่ยรายงานกันอย่างนี้จริงๆนะรถของเรานะครับ มาต่อไปล้อนะครับดูล้อดูยางตัวนี้นะครับ เป็นลายล้อแม็กเนี่ยเป็นลายของ Vigo Champ เลยเป็นโฉมตัวของแคปนะตัวนี้นะครับของศูนย์โตโยต้าของเดิมโรงงานนะครับแม็กยางตัวนี้นะครับขอบ16นะขอบ16โรงงาน 265/70 นะครับเนี่ยใช้อีกยาวๆนะเนี่ยยางเนี่ยแล้วปีไหนมีปียางไหม นะครับอ้าวยางไม่มีบอกปีไม่เป็นไรข้ามไปนะครับ 80% ดอกยางร่องยางเนี่ยประมาณ 80% ขนยางยังอยู่นะเนี่ยยังไม่ขาดสันซองลองแซงแรงหน่อยๆแน่ๆนี่เบิ้งเอานี่ไหมขนยางไหมนี่สันซองลองแซงแรงอยู่นี่นะครับ <laughs> ใช้อีกเป็นปีนะดูเช็ดซีหน่อยนะครับ ดูเลยพูดอ่ะแชสซีช่วงล่างนี่นะครับแชสซีเดิมสวยนะคันนี้สวยมากสวยมากนะครับวีโก้แชมป์แล้วช่วงนี้นะครับขาดตลาดด้วยเปิดรับแสงไว้หน่อยนะเนี่ยวีโก้แชมป์ผมบอกเลยกำลังขาดตลาดนะ <laughs> หายากแต่เราหามาให้ได้นะครับเนี่ยหน้าหลังเดิมสีสันสวยงามตัว Prerunner นะยกสูงโรงงานมาดูส่วนท้ายนะครับเนี่ยส่วนท้ายฝาท้ายเดิมกันชนท้ายมีให้พร้อม ตัวนี้เป็นรุ่นตัว E นะ E Elephant กล้องหลังนี่กล้องหลังโรงงานผุนเนี่ยนี่ไหมปาทั่วกล้องหลังโรงงาน ป้ามาดูส่วนต่อไปนะครับเนี่ยกระบะแม็กไลเนอร์เบิ้งได้เนี่ยนี่ไหมของศูนย์โตโยต้านะนี่ติดมาจากโรงงานนะครับติดมาพร้อมกับรถไม่มีแตกไม่มียุบพูนะป้าโถงามอีหลีคันนี้นะครับมาดูกระบะ เนี่ยขอบฝั่งขวานะครับเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมน็อตเดิมนะครับสัญลักษณ์ AR ฝั่งขวาคมๆเลยคมกิ๊บนะไม่นะครับไม่มีรอยไม่มีริ้วรอยนะฝาท้ายฝั่งขวาตัว R ของเดิมคมๆแบบนี้นะครับนี่สบายใจหายห่วงได้นะครับเบิ้งเอา มาดูฝั่งซ้ายบาทที่นี่เบิ้งนั่นเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะครับน็อตเดิมสัญลักษณ์ AL ฝั่งซ้ายของเดิมคมกิ๊บเลยเม็ดอาร์คอยู่เดิมครบทุกเม็ดนะครับ ฝาท้ายฝั่งซ้ายตัว L คมๆของเดิมโรงงานนะ มาดูต่อไปนี่มันไงเบิ้งนะครับเขาสิไงให้เบิ้งป๊อดไงบ่ขึ้นได้นี่อีพออีแม่ข่อยเดี๋ยวโอ้แน่นตึ๊บครับแน่นตึ๊บโอ้ยพูดนะเอาไงให้เบิ้งป๊อดพูดไหมป๊อดพื้นไหมโคตรสวย พื้นรอนกระบะโคตรสวยนะครับดูเลยเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะล่องอูดลูดอูดลูดอูดลูดยาวอาดลาดอาดลาดอาดลาดไม่มีซ่อนไม่มีทะลุนะดูเม็ดอาร์คเนี่ยดูนะซูมหน่อยผู้ช่วยเนี่ยเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดเนี่ยคมๆนะครับขอบตะเข็บรอยเย็บเดิมนะป๊อนี่ไหมคมกิ๊บคมกิ๊บนะครับปาทัวปาทัว คุ้มคันนี้บอกเลยใครได้คันนี้ไปคุ้มมากนะครับ200,000 กว่าบาทปาทัวได้วีโก้แชมป์เลยนะครับต่อไปดูใต้ท้องกันหน่อยพูดนะ เนี่ยยางอะไหล่ล้ออะไหล่มีให้พร้อมช่วงล่างดีแชสซีเดิมสวยมากคันนี้นะรถพร้อมใช้งานนะครับซื้อไปใช้งานได้เลยประหยัดน้ำมันทนทานแน่นอนวีโก้แชมป์เครื่องยนต์ 2.5 VN Turbo 144 แรงม้าประหยัดน้ำมันทนทานด้วยนะอ่ะมาดูฝั่งนี้นะครับ นี่ขอบกระบะเบิ่งได้นี่ส่องเข้าไปนะกระบะนี่ต้องดูทั้งสองฝั่งนะเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะครับอยู่ครบเลยกระบะเดิมไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนนะรถกระบะต้องระวังนะผมบอกเลยนะรถกระบะเนี่ยต้องระวังแล้วก็ต้องดูให้ดีนะครับ สามารถเปลี่ยนได้นะกระบะเนี่ยแต่คันนี้นะเดิมนะครับกระบะเดิมโครงสร้างเดิมเนี่ยมีงานเก็บสีให้เพื่อความสวยงามเท่านั้นนะครับอ่ะต่อไปมาดูแผงประตูแผงประตูเดิมบุด้านข้างเป็นผ้าลายรังผึ้งกระจกไฟฟ้า คอนโซลเดิมนะครับ คอนโซลเดิมจอมีให้พร้อมนะ มีจอกล้องหลังนะครับ ครบเลยเกียร์ธรรมดา 5 สปีด ประหยัดน้ำมันทนทาน งามอีหลีคันนี่ปัดทั่วเบาะคู่หน้าเบาะผ้าของเดิมนะครับ สะอาดสวยงามไม่มีรอยขาดรอยถลอกขอบตะเข็บรอยเย็บเส้นด้ายเนี่ยของเดิมเลยนะครับ เบาะแคปสวยมาก เบื้องเอานี่เบาะแคปเป็นเบาะหนังพลาสติกยังไม่แกะดูเลยนะครับบ่ทันถือกดากอีหลีนี่เบิ้งนี่พนักพิงเดิมนะครับ ประตูแคปเนี่ยนะครับ ประตูแคปเดิมนะครับ อันนี้เก็บสีให้สวยงามนะ เราแจ้งรายงานข้อมูลนะครับ รถมือสองนะมีริ้วรอยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติอย่าไปซีเรียสนะดูขอบประตูซ้ายนะ ขอบประตูเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากเดิมยังอยู่นะนี่รอยเว้ารอยบากของเดิมยังอยู่เม็ดอาร์คเดิมยังอยู่นะครับ ดูกันอย่างนี้รายงานกันอย่างนี้นะ ข้อมูลรถของเรานะครับปัดทั่ว งามอีหลีคันนี้นะครับ Vigo Champ ปี 2012 เครื่องยนต์ 2.5 VN Turbo 144 แรงม้านะนี่ 200,000 กว่าบาทนะครับคันนี้นะ 200,000 กว่าบาทจริงๆนะครับอ่ะดูใต้ท้องหน่อยมาเนี่ย นี่สายมุดนะครับเขามักมุด เขามักมุดมักหมุนว่าไม่กุจจี้วะ <laughs> อ้าวดูเลยแชสซีเดิมสวยนะ ไม่มีดาวไม่มีต่อนะครับ ไม่มีผูไม่มีก่อนแน่นอนการันตีให้นะ ต่อไปมาดูส่วนนี้ นี่ภาษีนะครับ กันยา 69 ปีหน้าผุนเด้อนี่นะใช้งานข้ามปีถึงปีหน้าเลยปี 69 นะครับ เดือนกันยาเด้อ สบายใจหายห่วงเลยนะหลังคานะครับ สีสันสวยงามขอบตะเข็บรอยซีลเดิม เสาอากาศกลางด้านหลังนะครับ นี่คือรายละเอียดของรถนะที่เราพาดูพาชมนะครับ นี่ให้ดูกันอย่างนี้รายงานกันอย่างนี้นะครับ มาเลยนะ ใครหา Vigo Champ อยู่รีบมาจริงๆนะ สวยมากนะครับ ราคาเบาๆอ่ะมานะครับ นี่นะครับนี่เป็นรายละเอียดที่เราพาดูพาชมนะ ย้ำกันอีกครั้งสำหรับคันนี้ จอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทินอยู่นี่เด้อ Toyota Hilux Vigo Champ ตัว Prerunner Smart Cab เครื่องยนต์ 2.5 VN Turbo 144 แรงม้า ปี 2012 นะคันนี้ราคา 200,000 กว่าบาท 200,000 กว่าบาทเท่านั้น ใครที่ดูแล้วชอบที่ดูแล้วสนใจ โทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ 0956698777 0956698777 หรือใครสะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลย ร้านเราอยู่ที่แยกเคียมห้วย แยกเคียมห้วย ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะสำหรับรีวิวนี้จ่าอ๊อฟศิลาขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณมากครับ